ที่นี่เขาจัดสถานที่ได้แบบเวอร์วังอลังการมาก อันนี้เป็นที่ของเรานะครับ ที่แรกเขาเอาไว้แบบของฝาก แล้วก็เขาจะให้เราอยู่มุมนั้นเล็ก ๆ ก็อาจจะมีความผิดพลาดทางเรื่องการประสานงานนะครับนะผู้ติดต่อบอกว่าให้เราเอาวงใหญ่มามีแดนเซอร์มาด้วยอะไรอยากได้ชุดโชว์แดนเซอร์เลย ปรากฏว่ามาถึงมีที่เนี่ยประมาณสัก 1.5 คูณ 3 ตารางเมตร <laughs> จูนกันไปจูนกันมาก็เขาก็เคลียร์ที่ตรงนั้นให้ ก็ดีเหมาะมากเลยคุณหมูอยากได้ข้างในนั่นแหละนะครับ คือเราซ้อมในที่แคบมาแล้วนะครับเราไม่ได้หวังว่าเราจะเล่นบนเวทีหรืออะไรหรอกบอกว่าซ้อมในที่แคบมาแล้วว่า คงได้บูธเล็กๆสักบูธหนึ่งอะไรเงี้ย เป็นการจัดนิทรรศการมีชีวิตนะครับ ลองเสียงลอง sound อะไรก็รู้แล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับสิงโตด้วยนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญด้านในเลยนะคะ เรามีเก้าอี้อยู่อีกนะคะ
โอเค คลิปที่แล้วเรา
จังหวัดระยอง
ออกงานแตรวงแบบทุลักทุเล <laughs> ออกงานประสบการณ์ครั้งแรกของพวกเรานะครับ ตอนนี้หาข้าวกินยัง ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบ้านมาบยางพรนะครับตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง พอดีคุณหมูเป็นคนกว้างขวาง ไม่สะดวกถ่ายวิดีโอก็คือต้องทักทายคนนู้นคนนี้อยู่ เดี๋ยวให้เด็กๆถ่าย vlog กันดีกว่า
อะไรกิน
ได้ข้าวผัดแล้วก็น้ำ
อร่อยปะ
แล้วก็มี หัวหน้าส่วนราชการนะครับ
เมื่อกี้ได้อะไรกินกัน
วันนี้ซ้อมคอมโบต่อปะ
ได้น้ำลำไย
โชติภูมิครับ
น้ำลำไย
ฮะ
อำเภอปลวกแดง
อะไรนะ
นะครับ แล้วก็นายอภิชาติท้วงครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรนะครับ
ซ้อมนะ ได้อะไรกิน
ข้าวผัดกุ้ง
อย่าอ้วกนะ
ไหนมันมีกุ้งไหม เดี๋ยวก็กุ้งหมดแล้ว
มี กุ้งหมดแล้ว
เดี๋ยว
ไม่เห็นหางกุ้งเหรอ อย่ากินเยอะนะเคนเอา
กูอ้วก
เฮ้ย มันสับเลนกล้องมันมีได้ยังไง
ทำไม เมื่อไหร่จะเริ่มเหรอ
อะไร
เมื่อไหร่จะเริ่ม
วันนี้เรามาทำอะไร
สองครับนางธีรภาบุญชัยยง
อะไร
เอ้ยไม่ใช่เวลาออกงาน
มาออกงาน
มาดูไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่เหรอ
เอ้ ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หน้าที่ของเราคือ
นั่นหนักคนนั้นอ่ะเอ้ย
ได้อะไรกิน
ชาเขียว
ชาเขียว
ตะกล้องพาไม่ได้นะไม่ให้กินข้าวด้วย ไอ้หยอก
อันนี้จะส่งกล้องให้
ตาเซล
อันนี้ใช่งานแรกไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่งานแรก อันนี้งานที่เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่รู้จะไม่ได้
ประมาณ2-3 งานนะครับ อันนี้ตากล้อง อันนี้งานแรกหรือเปล่าครับ งานแรกเลย อันนี้ใช่งานแรกไหมครับ
เอาไม่ใช่งาน
ไม่ใช่งานแรก อันนี้ใช่งานแรกไหมครับ <laughs> อันนี้โดนอะไรเนี่ยครับ
ไม่ครับ มันทำอะไรผมไม่รู้นะ เลยไปมุดหิมะมา
อันนี้ใช่งานแรกไหมครับ อันนี้ใช่งานแรกไหมครับ ใช่ครับ รู้สึกเป็นไงครับบ้างครับ
รู้สึกแบบ
มันยากมากด้วยความที่เป็นนางเอกรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ต้องแบบเป็นนางเอกตลอดเวลา ยืนก็ต้องยืนตรง นิ่ง เรียบร้อย เป็นระเบียบ
อันนี้ใช่งานแรกของคุณไหมครับ
ใช่ครับ เฮ้ยงานไม่น่าไม่รู้จำไม่ได้
ไม่ใช่ น้องเคนอันนี้ใช่งานแรกไหมครับ เช็ดปากก่อน
เช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน
เฮ้ย
ยังไม่ออก
ไม่ร้อนไม่ร้อน อันนี้ใช่งานแรกไหมครับ อันที่สอง อันที่สอง แล้วเซลต้องไปแล้วนะคะ ติดภารกิจด่วนไปไหน ไปทำอะไร ไปเดินเล่น ไปกู้โลก ไปกู้โลกกลับเข้า ได้ข่าวว่ามันมีคนไม่อยากกลับไปเรียน
นอกพี่อะไร
ไม่ใช่ พี่รักการเรียนจะตายไป
เฮ้ยอย่าไปถ่ายหน้าเดี๋ยวไปถ่ายหน้า ตากล้องกำนันเขาสวยสวยเมื่อไหร่ตากล้องเราจะสวยบ้าง
สวย
ดูแต่ละคนสภาพยังกระสบ
สวย
ครูหนักกว่าพวก
ดูแต่ละคน
หนูอะออกจากโรงครัวเพิ่งโดนเผาไป
มันจะเล่นกูจะได้ เนี่ยหนูเป็นคนระยำตำบอลแบบนี้ลูกหนูถึงไม่ได้ของฝากไง คนเขาอยากจะส่งของฝากให้หนูเยอะแยะแต่แบบ
ซื้อน้ำส้มกัน
ไม่ใช่ซื้อ ไปเอา
น้ำส้มกันนะคะ เอาให้ครูด้วย
ใช่ส้มแล้ว
ค่ะน้ำส้มค่ะ
เอ้ยน่ารักมากลูก น่ารักมาก ดีกว่าคนบางคนที่มันมีขี้มูก ตอนนี้บ่ายโมงตรงนะครับทุกคน จริงๆเขาเป็นกระทู้ซักถามนะครับนะประเมินแบบตอบกระทู้ซักถาม ตอนนี้ก็จบการซักถามเรียบร้อยนะครับ กรรมการก็เดินชมตามบูธนะครับ ได้เวลาของพวกเรา แต่เขาให้เล่น เล่นเพลงโดยไม่ดูโน้ตได้ไหมเซตวันเด็ก ได้นะ เล่นโดยไม่ดูโน้ตอะเพลงชุดวันเด็กอะ
เอกลักษณ์สาวบางโพ
เออ
จนถึง
จนถึงเยแลม
ไม่มี งานไหน ที่รวมพลัง ความดี ครั้งนี้ พลังความดี มากขึ้น ก็มี
ไม่ทราบว่า
ไปซุ้มแรกเลยนะครับซุ้มกู้ภัยโรงแรมครับที่ คณะกรรมการครับ ตั้งใจทำงานอย่างดีนะครับ ที่กำลังตั้งอยู่เป็นจิตอาสา
หลายร้อยปี คนไทยสา ไปทั้งโลก เหมือนว่าไม่มีทุก คนไทยเหมือนคนที่ชอบ จะโลกโลกทุกสมัย เขา รักคน สูง ศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่เพียง เลี้ยงดูแล ชื่นใจ สิบนิ้วน้อมระลึก ใจ รักในหลวง ประเทศ ไม่จาง ประเทศไทย ของ เอกลักษณ์ ว่าไทยในทั้งธานิ เจ้าแผ่นดิน ใจ ไทยไม่เคย เป็นทาส ให้ตาเธอ มาคอยชี้ชี้ตา เอกลักษณ์
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ หวังว่าวันนี้ ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครอบครัวเราศักดิ์สิทธิ์ ใครนะขอยืมสตางค์สองตัวเลย
สาวบางโพแล้วมันก็จริงๆสาวบางโพแล้วมันก็จริงๆ สาวบางโพแล้วมันก็จริงๆนะสาวบางโพแล้วมันก็จริงๆ อยู่บางตาแล้วก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสะดุดแล้วมันผิดมันผิดแล้วไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม่อ่อนอยู่บางชอนสาทรไม่ก็อยู่บางใหญ่แล้วไปบางโพไม่เหมือนบางโพแล้วไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาพลากันหมดอยู่บางบอทิ้งไปกันไงอยู่บางรักแล้วไม่มีรักใครอยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบาง อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางพีก็ทิ้งกับแม่อยู่บางแคแล้วก็ทิ้งคนแก่ถ้าจะแย่ก็ต้องกลับบางโพ คิดถึงพี่ตอยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านว่าพี่ชายไปโรงงานลองลำกันละสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาที่สาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันก็จริง
มีแดนเซอร์มาด้วยมีแดนเซอร์มาด้วย
ไหนใครอยู่บางโพบ้างขอเสียงดังๆนะ คิดถึงพี่ตอยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้านว่าพี่ชายไปโรงงานลองลำกันละสี่แยกบางโพ จากบางโพไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่โกกลับมาที่สาวบางโพโอ้โหโอ้โหแล้วมันก็จริง พออยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ อยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพพออยู่บางซ่อนก็จะกลับบางโพ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพพออยู่บางมดก็จะกลับบางโพ
บางอ้อก็จะบางบัวเธออยู่บางพลีก็จะบาง
เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิเขียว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 เอาเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ บอกคุณนะ บอกใจมาแต่คุณหมอมันบอกฉันก็ ใจเข้ามา เข้ามาสิถ้าจะเรียกสาวต้องมาไว้ให้แต่ของไหนถ้าจะใช่ไหว ถ้าใครถึงจะทำได้ขึ้นมาได้ และชอบฉันไม่เอาใจจะไปไหนลูกเขาใจกัน เขียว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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา เขียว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 เข้ามา กระแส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 เข้ามา ก็น่าเล่นก็เจ็บใจเชื่องแมวนอนในกุฏิ จะเผยมองพูดว่าแถว ปีกะทิอะไรจะได้ไหมเราไม่รักเขาเราไม่มองตาหากต้องลาสองลาเธอยังเธอ เปิดชอบว่าอย่าเอาไว้ที่รักจะแต่อาจจะเขา เขียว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 เข้ามา กระแสกระแสกระแสเข้ามา เขียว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 เข้ามา กระแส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 เข้ามาสิมาเขียวเขียวเขียวเอาเข้ามา กระแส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 เข้ามา เขียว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 เอาเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ ยายลำตอนสาวๆผิวขาวตาคนสนใจ ฉันจะเล่ากล่าวไปแล้วกันเอาแค่ได้ไว้เป็นพอดี แต่ หัวเราชอบ ได้หัว ของ ลงมาบอกว่าเป็นอย่างรัก และเธอดีก็ออกมาที่เธอ ชีวิตยายแหลมคนงาม บันทึกข่าวเสียงเพลง ฉันจะเล่าความนั้นยังจำสู้ทนทำเก็บกำลัง ทำเพลงด้วยจังหวะดีๆ ลูกทุ่งสายเอวคลอเคลียร์สายทุกพอเพียงจะละกีสตัง ยายลำจะไหล ผมยาวสีขาวเบาใจ เด็กแรงก็แรง ลูกของพัดเอาใจ เป็นอาชีพของบ้านเรา แต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ถ้าจะใครแซวสะใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพักผ่อน ยายลำจะเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง ก็เดือดร้อนเท่าไร เราคอยนั่งพัดพิงเอาใจ เป็นอาชีพที่ยังสกาโจตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ เราเจอว่าสะใจและฉันจะดูกันไปที่พัทยาพัดลม
อ้าวลืมถามชื่อไม่รู้ใครให้มาเมื่อกี้นี่ ขอบคุณนะครับสำหรับทิป ขอบคุณสำหรับทิปที่ให้ครูนะครับ <laughs> วันนี้โอปอเอาแดนเซอร์มาด้วยไปแก้ขัดได้ดีเลยนะถือว่าน้องแก้ขัดได้ดีนะครับน้องไม่มี
น้องรู้อยากเต้นด้วยป่ะ
อยากเต้นด้วยที่หลังก็ให้ดีมเล่นสองมือเล่นคีย์บอร์ดสองตัวดีมมึงเล่น
อ่ะดิ
ดีมกูฝากมึงหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเต้น
มใช้เท้า
เอางานหน้าเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ
ปิดคลิปก่อนครับผมวันนี้ก็ ทำนี้เนาะ
ร้อนค่ะอากาศร้อน
ร้อนแค่นี้พอวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยติดตามได้เวอร์ชั่นเต็มของเราเต็มก็แบบนี้แหละก็ร้องกระแรงแบบนี้แหละเอ้ยแต่วันนี้ sound ดีเพราะว่ามันไม่มีเสียงสะท้อนไม่มีเสียงกล้องอะไรเลยนะเล่นแบบแน่นตึ๊บเลยแต่ว่ามีคนรั่ว
เนาะ แย่ว่ะ
ไม่ใช่ตื่นเต้นนะโซโล่ไม่ได้สักวันหนึ่งลุงนี้ให้ฝอยโซโล่ก็ดีโอ้โห
ไม่ไปพูดอย่างนี้แหละ
รั่วกว่า <laughs> เดี๋ยวมันขึ้นอีกพูดแล้วเดี๋ยวมันขึ้นอีก ใจเย็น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 เย็นไว้ก่อนเย็นไว้ก่อนอ่ะ
พูดอย่างนี้แหละ เอาน้ำแข็งมา
เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ ใจเย็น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 